แล้วครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่นเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผู้เล่นของอินโดนีเซียนะครับเขาจะโหดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมอัดไว้แล้วก็เล่นเล่นไปเล่นนะครับผมแล้วก็ได้อัดไว้นะครับคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงไม่อัดแล้วก็ เล่นไปด้วยให้ทุกคนดูนะครับคือคอมผมมันไม่ไหวแล้วทุกคนจริงๆคือถ้าผมจะเอาวิดีโอผมใช่ปะเอารูปผมเข้าไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยอะไรเงี้ยคือคอมผมมันไม่ไหวจริงทุกคนมันกระตุกผมก็เลยอัดไว้แล้วก็เดี๋ยวเอามาแบบนั่ง reacting react อะไรนั่นแหละที่เขาพูดกันนั่นแหละครับดูแล้วกันนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับถามผมว่าพี่รหัสพี่ได้คืนหรือยังนะครับคือผมยังไม่ได้รหัสคืนนะฮะก็นั่นแหละครับก็คือผมมี2รหัสนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้เล่นอินโดนีเซียนะครับเขาจะโหดแค่ไหนเนาะคือเป็นคลิปที่ผมยิงเขาแล้วเขาออกจากเกมหนีผมอะครับไม่ต้องถึงมืออายุโอเคหรอกแค่อดข้าวก็ให้มันรอดกันเถอะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มาอันนี้ก็จะเป็นเกมแรกนะครับผมเล่นด้วยกันทั้งหมด2เกมนะฮะ เดี๋ยวขอเบาเสียงนิดสนึงนะครับ คือเสียงมันอาจจะดังไปนะทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้กำลังดีทุกคน โอเค เอ้าทำไมมันไม่หายวะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะโหดแค่ไหนนะครับเกมแรกผมต่อให้ชิวๆอ่ะทุกคนผมไม่ต้องซื้อปืนเลยนะฮะผมแบบหมัดไล่ต่อยชิวๆ ก็ชนะอยู่แล้วทุกคนอ่ะเกมแรกผมอาจจะไม่ต้องซื้อปืนนะผมขี้เกียจซื้ออ่ะผมอยากดูแบบ ยังไงอะฝีมือของคนอินโดนะครับอุ้ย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 อัดตัวนะอัดตัวนะเจ็บนะเจ็บนะ ได้อยู่นะดู step การโดดยิง โอ้โห ผมว่า step การโดดยิงน่าจะได้มาจากไอ้ดำข้าวมันไก่แน่เลยทุกคนทุกคนว่าเหมือนผมปะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน โอเคนะหน้าผมอาจจะเบลอๆนะทุกคนคือยังไม่ได้นอนเลย โอเคพันยาไป เดี๋ยวผมว่าแป๊บนึงทุกคนผมว่าเสียงมันอาจจะดังไปหน่อยนะผมว่าเดี๋ยวเอาสัก ประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะผมว่ามันดังไป นั่นแหละครับมาเดี๋ยวมาดูกัน คือทุกคนดูนะเกมแรกผมไม่ได้ฆ่าใครเลยนะทุกคนแต่เกม2เดี๋ยวผมจะเล่นลูกซองให้ดูแล้วกันนะฮะ โอเคนั่งดูชิวๆอ่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงผมเหมือนกันนะในตัวละครมันยังมีสัตว์เลี้ยงเลยชีวิตจริงผมก็มีอันนี้ก็สัตว์เลี้ยงผมกิน ข้าวเป็นอาหารเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเตรียมนี้ผมจะเล่นลูกซองให้ดูนะครับคือยิงจนออกจากเกมอ่ะทุกคนคืออดข้าวมันโหดขนาดไหนอ่ะ ไปถล่มอินโดอ่ะ <laughs> โอเคนะครับผมก็อยากลองกับคนอินโดเหมือนกันนะ จริงๆไอช่องอะไรนะ7 ล้าน sub อะไรนะก็นั่นแหละก็อยากลองหนึ่งๆอยู่นะฮะผมว่า ไม่ต้องถึงมืออโยเคหรอกเอาตรงเลย แค่ผมนี่ก็ให้รอดกันเถอะ <laughs> อโยเคเขาระดับเทพเจ้าแล้ว โอเคก็ยิงนิ่งๆอย่างนี้ก็ยิงหัวชิวๆอ่ะทุกคนเห็นปะเอ้าอย่างนี้ก็หัวชิวๆอ่ะทุกคน ขนาดแค่อดข้าวอ่ะยิงหัวจนออกจากเกมอ่ะ หัว2ตัวติดอ่ะ ไฮไลท์อ่ะหล่อๆไป แล้วผมจะ act ทำไมวะทุกคน <laughs> นั่นแหละครับผมว่าเดี๋ยวดูกันต่อเดี๋ยวดูกันต่อ ยังไงดูชื่อก็รู้แล้วอดข้าว2020อ่ะ <laughs> อดข้าวปีนี้อ่ะ โอเคนะครับมายังไงตะไบเทียนไข่ อีกตัวหนึ่งมันตอนนี้เขาเหลือ2คนนะครับ ดูจากมุมข้างบนง่ายๆนะครับโอเค เหมือนเพื่อนจะอ๋อเรียบร้อยน็อกไปอีกหนึ่ง เหลือตัวนี้ตัวเดียว <laughs> ยิงไม่โดนอดข้าววืด หมัดต่อยแรกเลยทุกคนชิวๆดูดิเขากลัวผมจนกระทั่งเขาออกจากเกมไปแล้วอ่ะเพื่อนเขาเล่นอยู่ 2-3 คนนะครับ นั่นแหละครับมาเดี๋ยววันเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาโชว์แบบ step กระโดดยิงให้ดูแล้วกันนะทุกคนมาเดี๋ยวดู step กระโดดยิงของอดข้าวอดข้าวก็ยิงเป็นกระโดดยิงแบบ RUK ชิวๆอ่ะ ผมก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่มี skin มันอาจจะทำแบบ ไม่ได้จังหวะนะทุกคนแต่ว่าถ้ามี skin ปืน XM8 เงี้ยมันจะได้จังหวะมากกว่านะ อันนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยได้จังหวะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมก็ทำได้ ชิวๆทุกคนผมเคยทำคลิปสอนอยู่นะลองย้อนกลับไปดูได้นะฮะ โอเคนะครับยังไง ถ้าโผล่ออกมาคือหัวแตกอ่ะผมบอกเลย คือจริงๆเนี่ยโผล่มายิงผมเนี่ยหัวแตกไป เพราะผมจะชักแม็กทำไมวะ <laughs> หัวแตก เฮ้ยไม่โดน เห็นว่าถ้าเป็นแบบปืนแบบนี้มันไม่ค่อยถูกจังหวะทุกคน จังหวะมันแบบไม่ค่อยได้อ่ะมันลั่นช้าไปหน่อยไงแต่มันก็พอยิงได้อยู่นะฮะ โอเคมาเดี๋ยวกระโดดยิงอีกสักตาละกันทุกคน ชิวๆดูดิ เล่นจนเขาออกจากเกมนี่อ่ะโอ้ อดข้าวยังโหดชิบหายเลย <laughs> เดี๋ยวไอเกมนี้ยังไม่ฮานะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเกมที่2นะครับโคตรฮาเกมที่2คือแบบคนอินโดมันทำกันแบบนี้เหรอวะผม <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูเกมที่2นะฮะ โอเคเดี๋ยวดูกันทุกคน ไงวิ่งไปชิววิ่งแบบวิ่งยิงชิวๆอ่ะทุกคน <laughs> ถ้าเป็นบ้านเรานะยังตึงกว่านี้ผมกล้าพูดได้เลยบ้านเราแบบวิ่งแบบนี้คือหัวแตกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาน่าจะออกจากเกมหนีแล้วแหละทุกคนดูจากท่าวิ่งนะ ผมไม่โดนเลย <laughs> โอ้ได้อยู่ได้อยู่เกือบไม่ได้เลย มันไม่ค่อยถูกจังหวะแล้วแหละทุกคนมันลั่นช้าไปหน่อย <laughs> เห็นปะไม่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเกมที่2นะฮะหลายๆคนอาจจะถามผมว่าพี่มันเซิร์ฟอินโดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวดูหน้าล็อบบี้นะฮะเดี๋ยวผมกดออกให้ดูนะ โอเครอแป๊บนึงนะครับ ดูการแต่งตัวเลยนะคาบุกิ อย่างเฟี้ยว โอเคนี่นะครับเซิร์ฟอินโดเห็นปะหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกิจกรรมก็จะต่างจากเราไปนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมคือแบบดีมากทุกคน โอเคนะครับมาเดี๋ยวลองเกมที่2เลยแล้วกันนะครับ นั่นแหละครับตอนนี้ผมก็เวลเท่าไหร่วะเวล5เวล6เวล7นี่แหละทุกคนถ้าเป็นบ้านเราเวลขนาดนี้มันก็ยังตึงอยู่ทุกคนคือมันก็ มันก็ตึงกว่านี้เอาง่ายๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่นแบบยิงหัวทั้งเกมให้ดูนะฮะ เอ้ยคือเกมนี้ฮาจริงทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรเด็ดๆเดี๋ยวดู นั่งดูชิวๆ <laughs> หนาวเลยทุกคนเปิดแอร์นะตอนนี้ โอ้ยหนาว บวกกับอากาศได้เปิดแอร์ใส่ด้วยทุกคนคืออดข้าวยังโหด <laughs> โอเคนะครับมาผมจะเล่นเป็น M500 แล้วกันนะฮะเกมนี้ ยังไง คือแบบเดี๋ยวผมจะให้ดูผู้เล่นจากทางนั้นนะชื่อคือแบบโคตรตึงอ่ะทุกคนชื่อแบบมีแต่แบบตึงๆนะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูชื่อดูเห็นปะ <laughs> ชื่อแบบตึงๆนะ เดี๋ยวอดข้าวโซยให้ดู ชิวๆ ตุ้มเว้ยไม่โดน <laughs> ยิงหัวชิวๆอ่ะทุกคนโอ้นิ่งแบบนี้ <laughs> ถ้าแบบร้องปูอ่ะทุกคนเดี๋ยวจริง ไอช่อง7 ล้านซับมาดูเนี่ยโอ้อดข้าวอดข้าวแฮกเกอร์แฮกเกอร์โปโป้อดข้าวดูทุกคน <laughs> อดข้าวแฮกเกอร์รู้จักปะ <laughs> โอเคเดี๋ยวดู คือแบบดูผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคนคือแบบมันไม่ได้ตึงมือเลยอะ เอาจริงทุกคนสังเกตจากช่องที่ว่า7 ล้าน sub นะ ดูสไตล์การเล่นนะทุกคนเอาง่ายๆช่อง100 sub บ้านเรายังตึงกว่าอีกอะนั่นแหละครับ <laughs> ถ้าใครไปดูแบบคลิปกาลินมาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะรู้นะทุกคน โอ้เด็กน้อยบ้านเรายังตึงกว่าอีก โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน แต่เกมนี้เขาน่าจะไม่ออกนะ น่าจะไม่ออกนะ โดนยิงหัวแค่นี้ไม่น่ากดออกนะครับ ไม่น่าร้องโปรหรอกเดี๋ยวดูต่อ โอเคมา โอเคนะครับตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณตี 1ตี 2แล้วนะครับก็ <laughs> งงๆดูเน็ตผมเห็นป่ะเน็ตผมแบบ โคตรปิงอ่ะทุกคนเน็ตทูอ่ะผม ขนาดผมไม่ค่อยได้เล่นในคอมเลยทุกคนผมส่วนมากผมเล่นในมือถือนะเนี่ยผมจะเพิ่งจะมาเล่นในคอม <laughs> โดนยิงหลัง แล้วผมเพิ่งจะมาเล่นในคอมนะผมอะไม่ค่อยเล่นหรอกทุกคนนานๆจะเล่นทีนึงนี่แหละเพิ่งจะมาเล่นแล้วก็ทำคลิปลงเลยชิวๆเดี๋ยวยืนพันยาชิวๆทุกคนดูอะไรเดี๋ยวดูช็อตเด็ด <laughs> คนอินโดมาทำกันอย่างนี้เหรอวะดูพุ่นล่ะมีเต้นท่าเต้นตรงเต้นท่าใส่ <laughs> คนอินโดมาทำกันอย่างนี้เหรอวะทุกคน คือผมเป็นคนยิงล้มนะทุกคนแต่ว่าไอ้ที่เต้นใส่อะคือคนอินโด <laughs> เดี๋ยวดูเกมนี้แล้วกดโคตรฮาแล้วกัน โอ้มันก็แบบ <laughs> โอ้เขาเล่นกันแบบนี้วะ ไม่ได้การเลย นี่ผมจะได้แบบไม่ได้แบบอะไรฝีมือเขานะแต่คือแบบ เขาทำกันแบบนี้เหรอวะคนอินโด <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราไงดราม่าเต้นใส่ยิงล้ม <laughs> โอ้เดี๋ยวทุกคนดูสังเกตดูเกมนี้นะฮะ <laughs> ผมอยากชอบเลย เดี๋ยวผมจะมาเล่นเซิร์ฟนี้ละผมชอบอ่ะ <laughs> ขึ้น Grand ได้ชิวๆเลยผมว่าเนี่ย อัตรายิงหัว rank Grand บ้านเขาแค่ 10% เองทุกคนเอ้ยไม่ใช่10เท่าไหร่วะ10เอง โดดเข้าในบ้านชิวๆทุกคน <laughs> เอ้ยทำไมผมโอ้ผมยิงไม่โดนลากเอาละกัน ชิวๆอดข้าวยิงไม่โดนได้ไงวะน็อก2นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูช็อตนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอพันยาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจำได้ช็อตเนี้ย <laughs> หาจริง โอเคเดี๋ยวดูช็อตนี้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวดูอะไรเดี๋ยวดูอะไร <laughs> นั่งบัลลังก์ใส่ <laughs> โอ้ ดูทำ ดูสองคนสู้คนเดียวไม่ได้ทุกคน <laughs> ตุ้มชิวๆ <laughs> โอ้ล่องโปรผมบอกเลย <laughs> ผมอยากชอบแล้วคนอินโดแบบโอ้เขา ไม่โก้เลยว่ะแบบเนี้ย โอเคนะครับมาเดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่น scope กระโดดยิงให้ดูนะฮะ ใครอยากรู้วิธี scope กระโดดยิงนะลองดูคลิปเก่าๆในช่องผมได้นะครับผมเคยทำลงตั้งแต่แบบ rank รีมาแรกๆไม่ใช่ rank รีมาแรกๆตอนมันมีแรกๆเลยที่ RUOK ลงคลิปแรกเลยแล้วผมก็ทำคลิปสอนลงเลยนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะฮะ ในช่องนี่แหละทุกคน คนดูประมาณ 20,000 เองทุกคน โอ้แต่เหมือนเกมนี้ผมจะแหลกมากเลยนะ ดูจากการเล่นเห็นปะผมบอกแล้วว่าคอมผมมันไม่ไหวทุกคน ผมอยากอัพเพิ่มนะแต่ไม่มีตังค์ทุกคน <laughs> ไม่มีตังค์อัพแล้วอะ สงสารอดข้าว <laughs> ไม่โดน <laughs> ไม่โดนอีกแล้ว โอ้อดข้าวก็ยิงไม่โดนเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยว <laughs> ดู <laughs> ชิวๆอ่ะทุกคนดูเขาเล่น <laughs> โอเคนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับใครอยากให้ผมสอนอะไรหรือทำคลิปอะไรลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับทีนี้ผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายเจอกันนะทุกคนรักทุกคนเหมือนเดิมนะฮะ